กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเข้ามาติดตามรับชมบ่าวต่ายเด้อพี่น้อง มื้อนี้กับผมพ่อกับบ่าวต่ายกับน้องนัดที่ข่าวพี่น้องเอ้ย
แม่นพอๆกันคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อสบายดีพี่น้อง
อยู่ อยู่ทงไห้ทงหน้าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เฮาก็สิมาคลายความสงสัย พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดทุกผู้ทุกคนพี่น้องเอ้ย แบบว่า เป็นหยัง เป็นหยังน้องนัดน้องนัดกับบ่าวต่ายคือเป็นเฉยๆน้องนัดคือเฉยๆกับบ่าวต่ายพี่น้อง <laughs> เฮาก็สิเฮาก็สิมาคลายข้อสงสัยแม่น พ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ย ว่าเป็นหยังแบบว่าเพิ่นว่าเป็นงอนกันบ่หรือว่าแนวใดบ่ อันนี้อันนี้ก็ ข้อที่หนึ่งคือว่าเพิ่นเพิ่นถามมาว่า น้องนัด งอนบ่าวต่ายบ่พี่น้อง <laughs> ให้
<laughs>
ให้น้องนัดตอบเลยพี่น้องเอ้ย
บ่ได้งอนพี่น้อง บ่ได้งอนเนาะเฮาก็ปกติคุยกันปกติแหละทางอัน แบบว่าเฮาอาจสิบ่แสดงออกแบบว่าอ่อนหวานหรือว่าใส่ใจบ่ตายเนาะ แต่ว่าเฮาเป็นคนที่แบบว่า บ่ค่อยมีมุมหวานนั่นแหละพี่น้องเอ้ยบ่ค่อยโรแมนติก <laughs> แต่ก็บ่ได้งอนได้หยังกันดอกก็ปกตินั่นแหละเนาะก็คุยกันในโทรศัพท์ก็ปกติอันนี้
แม่ โดย เพิ่นเป็นคนตรงๆพี่น้องเอ้ย
แม่นเป็นคนตรงๆ
<laughs> บ่ค่อย เพิ่นอัน แบบคันว่าเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่บ่ค่อยเห็นข่าวคลิปนำกันก็ลางหาเพิ่นก็ติดธุระพี่น้องเอ้ย ก็บ่แม่นว่างอนบ่แม่นว่าหยังดอกพี่น้อง ที่บ่าวต่าย มาหามื้อมื้อวานมื้อซืนนี่ก่อนก่อนหน้านี้ก็ รู้รู้จักว่าเพิ่นบ่สบายพี่น้องเราก็เลยมาพี่น้อง
แม่นบ่สบายเล็กน้อยหั้นแหละแต่ว่าบ่ตายนะเพิ่นเป็นห่วงน้องนัดเพิ่นก็เลยมา
โอ้ก็เป็นห่วงเป็นธรรมดาเลยเนาะพี่น้อง
<laughs>
ก็บ่เป็นห่วงสิเฮ็ดแนวใด สำหรับบ่าวต่ายนี่โอ้ยห่วงอยู่เสมอพี่น้องเอ้ย
อันบางคนเพิ่นก็ว่าบ่แม่นว่า แค่แบบว่าแสดง แสดงเอายอดวิวบ่ มันก็บ่บ่ได้แสดงเนาะ แบบว่า <laughs> คันว่าคบกันเราก็เออคบกันจริงแบบนี้นะเราบ่ได้ว่าสิมาแสดงแค่ให้พี่น้องได้เห็นได้เบิ่งแบบนี้นะ แต่ว่าเราถ่ายคลิปนำกันนี่แบบเป็นปกติธรรมดาแต่ว่าเบื้องหลังของเราก็คือกันกับที่ว่าเราแสดงให้พี่น้องเห็นนี่แหละ
โอ้คือ
บ่แม่นว่าการที่จัดฉากแสดงดอกมันคือเรื่องจริง
แบบ การบ่มีการแสดงหรอกพี่น้องถ่ายชีวิตจริงชีวิตความเป็นจริงพี่น้องเอ้ย
<laughs> แม่นชีวิตความเป็นจริง
เพราะว่าเรื่องฮักบ่าวต่ายแฮ่งบ่เล่นเด้พี่น้องเอ้ย <laughs> ถ้าเรามักก็มักอีหลีโลดพี่น้อง
น้องนัดเป็นคนตรงๆพี่น้องเอ้ยมีหยังก็เว้าตรงๆหั้นนะ คำที่ว่าเราตรงเกินไปมันอาจสิแรงไปบางทีเนาะ <laughs> เราบ่ฮู้โตซ้ำว่าเออเราเว้าออกไปแล้วมันแรงเกินไปบ่เนี่ยนะแบบว่าเราตรงเกินแบบนี้เด้ แต่ จังได๋แหละเฮาแบบว่าอ้อมค้อมบ่เป็นนี่เนาะ
อืม
เฮาคันว่าอันหยังเออแบบว่าเฮาเบิ่งในตาหรือว่า เบิ่งว่าเออมันบ่ถูกบ่ต้องได้อิหยังแบบนี้นะเฮาก็สิเว้าตรงๆเลยแบบนี้นะก็อาจสิผิดใจอั่น เอฟ ซี เนาะก็ขอโทษนำหลายๆเด้อ มื้อนี้ก็อากาศหนาวก็เลยใส่เต็มสุดเลย
แม่น เอฟ ซี บางคนเพิ่นก็บ่เพิ่นบ่เข้าใจเพิ่นว่าน้องนัดนี่ฮักบ่าวต่ายอยู่บ่เพิ่นว่าเพิ่นอยากรู้เพิ่นว่า หรือว่าหรือว่า หรือว่าคุยซื่อๆเพิ่นว่า
ลมแฮงอะไร
อันนี้ก็แบบ
ก็หักกันแล้ว หักกันแล้วเนาะ แต่
เพิ่นถามมาหลายหลายหลายผู้หลายคนพี่น้องเอ้ยเราก็เลยสิมาคลายข้อสงสัยให้พี่น้องได้ฟัง
<laughs>
ว่าเป็นหยังแหน่เพิ่นบ่เข้าใจคือว่าแหละเพิ่น คือเพิ่นเป็นห่วงเป็นใยจั่งใดก็ขอบุญขอบคุณเพิ่นเด้อที่ว่าติดตามรับชมแล้วก็เป็นห่วงเป็นใยเราทั้งสองคนพี่น้องเอ้ย
แม่น ขอบพระคุณหลายๆเด้อ
แม่น
เพิ่นก็เบิ่งนั่นแหละ โอ้สิไปไสน่ะ ไปไสลอย
อืม
พี่มาทางพี่ก็ได้
ไปโลด
โอ้สิเมื่อบ้านที่วิไลพุ เออ
อืม
เด็กๆปั่นจักรยานสิเมื่อบ้านอีกบ้านหนึ่งบ้านใกล้เคียงนี่แหละพี่น้อง
อืม เพิ่นก็ ถามมาหลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องเอ้ยเราก็ เราก็ยังบ่ได้ตอบแล้วก็
<laughs>
เราก็มีแต่ขอบคุณเพิ่นจั่งใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ
บ่บางทีคันนั่น เฮาอาจสิบ่ได้ตอบในคอมเมนต์เพราะว่าถ้าเฮาได้ตอบตอบในคอมเมนต์เนาะ มันก็ความอธิบายของเฮามันก็สิยาวเกินไปบัดนี้เดะ
แม่น แม่น
แบบว่าผู้อ่านก็ฮอดสิแบบคร้านอ่านพู้นนะแบบว่ามัน มันยาวเกินไปเฮาก็เลยต้อง
เราบรรยายหลายโพดมันก็
แม่นเฮาก็ต้องขอบคุณเพิ่นแล้วก็จ้าอย่างเดียวแล้วเฮาก็สิมาตอบแบบนี้แหละ
แบบ แม่นเพราะเราก็เก็บเมี้ยนเก็บเมี้ยนแต่ละอันเพิ่นถามมาแต่ละคำถามแต่ละคำถามเลยพี่น้อง
ถ้าเฮาตอบใน <laughs> แม่น
อืม สำหรับสำหรับว่าน้องนัดงอนบ่าวต่ายบ่คือว่าเพิ่นว่าบ่ได้งอนพี่น้องเอ้ย
บ่ได้งอนเพราะว่าบ่ได้เฮ็ดหยังให้งอนก็สิงอนเนาะ
<laughs>
<laughs>
แต่สำหรับบ่าวต่ายนี่คือว่าบ่ถามก็ได้พี่น้องว่าฮักหรือบ่ฮัก
บ่ได้งอนดอก โอ้ผู้สาวมาหาเอามักทันบ่น่ะ <laughs> มักกะทันต้นในเฮือน
บอกว่าสุดๆแล้วพี่น้องเอ้ยทั้งฮักทั้งห่วง ถ้าเป็นหั้นเป็นนี่ก็เขาคือพี่น้องเห็นนั่นแหละ ก็ว่าเจ็บเพิ่นเจ็บเพิ่นไข้ก็มาเฝ้าพี่น้องเอ้ย
อันแล้วก็มี เอฟ ซี เพิ่นนั่นที่ว่าน้องนัดเอาลงไปเมื่อเช้านี้นี่เพิ่นว่า น้องนัดคือสิ แบบว่าฮักบ่าวต่ายแฮงแล้วก็คือสิ หวงบ่าวต่ายเนาะแบบนี้นะเออคำว่าฮักก็ฮักอยู่หั้นนะคันว่าหวงนี่คือธรรมดาได้แบบว่า บ่าวต่ายก็ยังบ่ได้นอกใจเฮาจักเทื่อหั้นนะแบบยังแบบเฮ็ดให้มั่นใจอยู่เด้ยังบ่เคยแบบว่าเฮ็ดให้เฮาผิดหวังจักเทื่อแล้วก็มันก็คือแบบว่าเป็นการเชื่อใจกันเนาะมันก็ธรรมดาน่ะ
อืม
ยังบ่ได้เคยผิดหวัง ถ้าคนที่ไว้ใจแล้วมาแทงข้างหลังนี่พี่น้อง โอ้ยแบบว่าบ่ไว้ใจเลย คือแบบว่าเออบอกอยู่ว่าเออเชื่อใจนะทางข้างในเฮาแบบยังคิดคือเก่าแบบนี้เด้ อันนี้ยังแบบเออเชื่อใจกันก็เออธรรมดากันว่าห่วงบ่ก็เซื่อๆแบบนี้นะก็ธรรมดานะแบบว่า
แม่นพี่น้องเอ้ย
ก็คือแบบว่าเชื่อใจกันนั่นแหละเนาะ
แม่น
<laughs>
สำหรับบ่าวต่ายก็ ถามว่าหวงบ่เออก็ หวงเป็นธรรมดาพี่น้องเอ้ยสำหรับคู่รักก็หวงแน่แหละ ก็บ่อยากให้ไปเฮ็ดแบบว่า ไปหั้นไปนี่ก็บ่อยากให้อั่น แบบว่าบ่ให้บ่ให้เฮ็ดโตคือคนโสดคือว่าแหละพี่น้อง <laughs> แต่ถ้าคันเรามีแฟนก็เราก็ต้องคิดถึงว่าเออ เดี๋ยวคนที่ เขาเป็นห่วงเราหั้นนะพี่น้อง
แล้วก็
คนที่เขาเป็นคู่เราเขาว่าเราเห็นเห็นเราเฮ็ดแบบว่า อันคือแบบนิสัยแบบคือคนโสดบ่มีไผก็มันก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย ก็ต้องเข้าใจพี่น้องจั่งใดก็
แล้วก็ทางอัน แบบว่าเมืองเมืองลาวเฮาเนาะ การที่ว่าเป็นแฟนกันก็คือคบหากันแบบนี้ก็คือเบิ่งใจกันแบบนี้
แม่น
การที่เป็นแฟนกันบ่หมายถึงว่าอยู่นำกันได้พี่น้องก็คือแบบคบกันไปหามาสู่แบบนี้
ประเพณีลาวเราก็แบบซี้แหละพี่น้อง
มาหลิ้นมาหัวแบบนี้แม่น การที่ว่าเออ
เขาเป็น
แบบว่า ได้แต่งงานกันแล้วจังว่าเออ ได้อยู่นำกันอันนั้นเป็นผัวเป็นเมียกันอันนี้อันนี้ก็คือแบบว่า
เป็นแฟนกันคือว่าคบกันคุยกันนี่แหละพี่น้อง
เป็นแฟนกันก็คือว่าคบกันคุยกัน คือเปิดให้โลกรู้ว่าเออ แบบเออเป็นผู้บ่าวผู้สาวแบบนี้ดิ
ดูใจกันอยู่ ถ้าถามว่ารักบ่หวงบ่ก็เออเรื่องรักเรื่องหวงหั้นหลายพี่น้องเอ้ย
แม่น
ถามว่าหวงบ่ก็มีแน่แหละพี่น้องเอ้ยเพราะคนเราถ้าว่าเป็นคู่กันคันบ่คันบ่มีความแบบว่า
<laughs>
เป็นห่วงหรือว่าหวงก็ มันก็สิบ่มีรสชาติคือว่าแหละพี่น้อง <laughs>
อันน้องนัดเป็นคนที่ว่าตรงเกินไปแหละกลายเป็นคนที่แบบ บ่โรแมนติกเนาะ
อืม จั่งใดก็ขอโทษขออภัยเลยพี่น้องเอ้ย
<laughs> ละ แม่นขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ
โดย
แรกๆเฮาก็เว้าแต่บ่ตายได้ว่าเป็นคนบ่โรแมนติกแล้วมาถือเจ้าของพี่น้อง
เพราะเราเป็นคนใส่ใจพี่น้องเอ้ยแบบเป็นหั้นเป็นนี่เราก็คอยเป็นห่วงเป็นใยคือว่าแหละ
<laughs>
ก็บ่แม่นแบบแต่การแสดงพี่น้องเอ้ยอันนี้คือว่าชีวิตความเป็นจริงพี่น้อง ถ้าไปเป็นหั้นเป็นนี่เราต้องมา
คือรถมันติดมาบ่
ต้องมาฮอดโลดพี่น้องเอ้ย เนื่องเนื่องจากว่าเราบ่รู้แท้ๆเราจึงบ่ได้มาพี่น้อง
แม่นโอ้ยข้าวสวย
<laughs>
<laughs> ข้าวสวย
ตอนนี้ก็บรรยากาศเศร้าๆพี่น้องเอ้ย จักหน่อยก็สิได้กลับบ้านแหละพี่น้อง
แม่นแล้วก็
ก่อนสิกลับบ้านก็มาคลายข้อสงสัยพี่น้องให้พี่น้องได้รู้ได้ฟังก่อน
ผู้ใดอยากรู้จักหยังก็
ทางช่องบ่าวต่ายพี่น้องเอ้ย
คอมเมนต์เข้ามาได้เนาะเดี๋ยวเราก็สิมาตอบให้
แม่น
ฟังไปแบบนี้แล้ว ที่ว่าเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาแนวนั้นแนวนี้เราก็เออต้องขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะเพราะว่า
แม่น
ถ้าเพิ่นบ่เม้นเข้ามาเราก็สิบ่รู้เด้ว่าเออเรามีข้อเสียแบบนั้นแบบนี้เรามีข้อดีข้อบ่ดีแบบนั้นแบบนี้เราก็สิได้รู้แล้วก็แบบว่าก็สิได้รู้นะก็สิเก็บเอาปฏิบัตินะแต่ว่าสิให้ถูกใจ เอฟ ซี ทุกท่านก็คงเป็นไปบ่ได้เนาะเพราะว่าเราก็ต้องเป็นตัวของเราเองเนาะ
ก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆแหละพี่น้อง
แม่นถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษหลายๆเนาะมื้อนี้บ่าวต่ายก็สิได้เมื่อแล้ว
เพิ่นถามมาก็หลายอย่างหลายอันพี่น้องเอ้ย <laughs> ถามบางทีเพิ่นก็ว่า โอ้ยน้องนัดคือเป็นเสยเมยกับบ่าวต่ายแท้เพิ่นว่า คือเบิ่งคือว่าบ่ใส่ใจบ่อิหยังจักดี้เพิ่นว่าอันนี้ก็เราก็ให้น้องนัดตอบเองพี่น้องเอ้ยเพิ่นตอบว่า
คือแบบว่าเราเป็นแบบเป็นคนบ่โรแมนติกกันเลยพี่น้องจักเราสิเว้าจั่งใดจักเราสิเฮ็ดแบบแบบใดหั้นนะเรายังทำตัวบ่ถูกเลย <laughs> เพราะว่าที่ให้แบบจักเราสิเว้าจั่งใดแหละเราเป็นคนที่ว่าตรงๆแล้วก็เป็นคนแบบบ่ค่อยแบบใส่ใจอิหยังหลายหั้นนะก็สิเฮ็ดให้บ่าวต่ายว่าเออเป็นคนที่แบบบ่ใส่ใจหรือว่าท่านผู้ชมมองก็คือน้องนัดแบบเฉยๆนะคือแบบบ่สนใจคือแบบแบบว่าแสดงนำกันกับบ่าวต่ายซื่อๆบ่ได้เป็นแฟนกันหลอกหลอกบ่าวต่ายซื่อๆนะทั้งที่เราก็บ่ได้เป็นแบบนั้น
แม่น อันน่ะ เอฟ ซี เพิ่นบ่เข้าใจเนาะเพิ่นก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าบางทีคือว่าตายมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเพิ่นก็ติดธุระเพิ่นก็ไปคือว่าแหละหากส่วนหลายเพิ่นก็มีแต่ไปธุระเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเราก็
แม่น บางทีก็ไปคนละทางบัดนี้เนาะ
มีหน้าที่เฮ็ดเวียกไปเราก็เฮ็ดเวียกไปนั่นแหละพี่น้อง คือพี่น้องเพิ่นถามมาว่าโอ้ยบ่าวต่ายไปเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานน้องนัดคือบ่เห็นอยู่นำเพราะว่าเพิ่นก็ไปธุระเพิ่นนั่นแหละพี่น้อง
บางทีก็อาจจะบ่ได้เข้ากล้องนำกันเพราะว่าต่างคนก็ต่างกันไปคนละทางบัดนี้เนาะเราก็เออบางทีสนีชวนไปหั้นไปนี่เราก็ไปนำสนีบัดนี้เพราะว่าเราส่วนมากสิโตติดกันเลยกับสนีนะไปทางใดก็ไปนำกันบัดนี้
คือเราเราก็
<laughs> แต่ใดมาแล้วแหละ <laughs> บางทีอาจจะบ่ค่อยได้อยู่ในเรือนเนาะไปหั้นไปนี่บ่าวตาก็สิได้เมื่อป่าแล้วมื้อนี้
อืม
แต่สนีว่าสิไปหว่านข้าวซอยพ่อน้องบิวว่าซั่น
อืม
อันก็ก็บ่แน่บางทีก็สิได้ตามเพิ่นเมื่อหรือจั่งใดเนาะที่เมื่อน่ะคือบ่ได้ตามหยังดอกแบบอยากไปเบิ่งว่าเออเป็นจั่งใดยายอยู่ดีมีแรงอยู่บ่นะแม่บ่ตายเนาะ
เออเพิ่นอยากไปเยี่ยมยามถามข่าว
แม่ แม่นแบบว่าบ่ได้ไปแต่โดนเลยเดะเราก็เอออยากไปก็ตั้งแบบว่า ไปเบิ่งไปชมบรรยากาศหน้าปังเพิ่นเนาะ
อืม
บรรยากาศเปลี่ยนแปลงจากบ้านตัวเองไปเรื่อยๆจักหน่อยพี่น้องสิเบื่อสิหน่ายเนาะถ่ายแต่ในเรือนตัวเองถ่ายแต่พี่น้องตัวเองบ่เห็นไปถ่ายทางอื่นแบบนี้นะ
อืม
ช่วงนี้บรรยากาศหนาวแล้งพี่น้องเอ้ยอากาศก็หนาว
อากาศหนาวเลยพี่น้อง
อากาศก็หนาวแฮง
เอาล่ะพี่น้องบัดนี้ก็คลายสงสัยเนาะพี่น้องถามว่าฮักบ่ <laughs> ถามว่าฮักบ่ฮักบ่ตายบ่น้องนัดเพิ่นก็ตอบแล้วพี่น้อง
ก็ฮักกันเลยเนาะ
<laughs>
<laughs>
เพิ่นบ่เข้าใจพี่น้องเอ้ยจังไดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ
เนยเนยมาพี่
ว่าเรื่องฮักเรื่องเป็นห่วงเรื่องแพงก็ มีให้กันเต็มร้อยพี่น้อง เอาล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สมมาพาควรนะพี่น้องก็สิได้ลาพี่น้องไปก่อนเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม บ่าวต่ายเด้อพี่น้องพบกันคลิปต่อไปพี่น้องสบายด
สวัสดี
สบายดีพี่น้อง
ี โอ้ยมือขามือสั่น <laughs>